น้ำใสใส ตามทะเลสาบหรือตาม ห้วยตามหนองน้ำของบ้านเมืองนี้ มันจะต่างจากบ้านเราคือ ที่ข้างล่างนะคะ ที่พื้นน้ำข้างล่างน่ะ มันจะเป็นก้อนหิน แล้วคมมากนะคะ เวลาลงไปเนี่ย ถ้าไม่ใส่ ถุงเท้ายาง มันจะเป็นถุงเท้ายางหนานิดนึงค่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงเท้ายางแบบนั้นลงน้ำนะจะเจ็บเท้ามากเลย เดินไม่ได้เลยแหละ มันอันตราย จะไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรานั้นพื้นใต้น้ำมันจะเป็นทราย แต่ที่นี่มันจะเป็นก้อนหิน ก้อนหินเยอะมากๆค่ะ น้ำนี้เป็นแม่น้ำอีสนะคะ เป็นแม่น้ำธรรมชาติ แต่ไม่ แต่คิดว่าก้อนหินเนี่ยค่ะ เขาขนมาจากที่อื่น โห ใสดีจังเฮลิคอปเตอร์ ไม่ใช่ลำนั้น ไม่ใช่ลำที่ ที่มีอะไรอยู่ข้างล่างนะคะ ที่ว่าล่อนลงน้ำได้ โห น้ำใส นั่ง นั่งสบายสบายตรงนี้ค่ะ ช่วงที่คนยังไม่มาเดินใน park เยอะๆนะคะ นั่งสบายมากเลย นั่งตอนกลางคืนก็จะมองเห็นตึก Empire State แล้วก็ พอมองไปตรงนั้นก็จะเห็นตึก One World Trade ตรงเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น แล้วก็ยังได้กลิ่นน้ำเหมือนยืนอยู่ริมห้วยเลย เมื่อกี้มาทำ พามาดู Sumac ค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู Sumac นะคะ มันจะเลี่ยงคนได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะ Sumac มันจะเป็น พืชชนิดหนึ่ง พวกคนฝรั่งนะคะ เขาจะนำไป ไปปรุงรสอาหารให้มีรสเปรี้ยว นี่ยังเป็นช่ออ่อนอยู่ค่ะ ต้องรอให้แก่ก่อนนี่เขายังเป็นช่ออ่อนอยู่ เปรี้ยวเหมือนมะขามเปียกเลยค่ะเนี่ย เนี่ยแค่เม็ดแค่นี้นี่ยังเล็กอยู่นะคะ เนี่ย เนี่ยแค่เม็ดเล็กๆแค่นี้ค่ะ เปรี้ยวเท่ากับมะขามเปียกข้อหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย Sumac เขายังไม่แก่ เคยเก็บ Sumac เนี่ยตอนกลับไทยปีที่แล้วฮะ เอาไปฝากน้องคนหนึ่งที่เอาไปฝากเขาแล้วเขาปลูกขึ้นด้วยฮะ แต่ว่าไม่งามเท่าไหร่เพราะ Sumac ชอบอากาศเย็น นี่ยอด Sumac นี่เป็น Sumac ค่ะ พอโตเขาก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ยังกระจายอยู่ นี่ เปรี้ยวอร่อย แค่เม็ดตรงนี้นะคะ เนี่ยแค่เม็ดเนี่ย แค่เม็ดเนี่ย แค่เนี้ยค่ะ เปรี้ยวยังกับมะนาวซีกหนึ่ง ถุงมือเลอะนะคะ เพราะเมื่อกี้เก็บผักมา อ๋อ จะมี Sumac กินตรงนี้แล้ว ชอบ ชอบดึงมาอม อมแล้วก็ อมเอาไว้จนรสเปรี้ยวหมดค่ะ อร่อย โอ้ โห หลายช่อเลย อื้อหือ นี่ช่อใหญ่ ขนาดนี้ยังไม่เปรี้ยวค่ะ นั่นน่ะ ช่อใหญ่ นี่เหมือนใบเล็บครุฑนะคะ แต่ไม่ใช่เล็บครุฑ โอ้โห จะได้กินซูแม็กเยอะเลย ช่อใหญ่ฮะ นั่นน่ะ ช่อเบ้อเริ่ม นั่นน่ะค่ะ ช่อเบ้อเริ่มเลย ช่อนั้นหัก ขนาดนี้ยัง ยังไม่เปรี้ยวจัด ต้องรอให้เขาเป็น เป็นกำมะหยี่นะคะ เขายังเล็กอยู่ โห สวยจังเลย สวยมาก เปรี้ยวจริงๆนะคะ เปรี้ยวเหมือนกับมะขามเปียก นี่ไม่ออก ไม่ออกช่อ ไหนตรงนี้มีไหม นี่ มีซูแม็กเก็บกินอีกเยอะเลย อันนั้นก็เป็น หนามน้ำนม ดอกสีม่วงๆนั้นก็เป็นยานะคะ เป็นยาที่มีสรรพคุณคล้ายซูแม็กเลย ที่มีสรรพคุณคล้ายซูแม็กข้อหนึ่งก็คือ แก้อาการท้องเสียอาการท้องร่วงค่ะ ตรงนี้เป็นซากโป๊ะเก่า อืม ตรงนี้เห็นไหม นี่ก็เป็นดอกของ ดอกของผักกาดฝิ่น โห คนที่มาแถวเนี้ยไม่มีใครกินซูแม็กเป็น ไม่มีใครกินเป็นค่ะ ลงไปดูตรงนี้สิ นี่ค่ะ อึ๊บ โอ้ ปวดเข่า นั่น เห็นไหม ถ้าดอกอ่อนๆจะเป็นแบบนี้อะ เนี่ย จะยังไม่เป็นช่อ ยังกระจัดกระจายอยู่ พอแก่แล้วเขาก็จะเป็น เป็นช่อ อืม จะได้กินแล้ว หอมน้ำหอมหอม หืม หอมจังเลย น้ำใส น่าค่ะ หอม <laughs> ทานตะวันเตี้ย <laughs> ทานตะวันต้านลม มาเก็บสะระแหน่ค่ะ ส่วนอันนั้นเป็นรถขาย ขายของกิน นั่น Empire State สวัสดีค่ะ เดินไปไหนจะเจอแต่ดอกเนี้ย สีแบบนี้สีนี้จะซีด เยอะเลยแต่แบบนี้ค่ะ แต่ว่าพามาดูตอนที่เขาเหี่ยว นั่นค่ะตลอดแนวเลย ลมแรงที่เป็นแบบนี้ก็สวยนะเนี่ยค่ะ เนี่ยที่เป็นเขียวๆเยอะ ไม่รู้ว่าเป็น โอ้ สงสัยเป็นดอกที่กำลังจะบานมั้งค่ะเนี่ย ใช่ด้วย นี่ นี่ไงคะ เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นดอก สวยดี แต่ไม่ทน ปลูกไว้เป็นทิวแบบนี้ ดอกจะไม่โตขยะเยอะมากเลย คนที่เข้ามานั่งใน park นะคะ เจ้าพวกพนักงานทำความสะอาดกำลังเดินเก็บขยะกันจ้าละหวั่นเลย สีม่วงๆนี้ก็สวยนะคะ ดอกเนี้ย ม่วงนี่ ตอนนี้เมฆกำลังมายอดตึก One World Trade ที่เป็นเสาสูงๆมองไม่เห็นแล้วค่ะ Empire State ยังมองเห็นอยู่ เนี่ยค่ะ นี่ยอดแหลมๆ ยังมองเห็น ใบซุกก็ยังเยอะอยู่ค่ะ เอาไว้ว่างๆจะเก็บใบซุกไปทำขนม นี่นะคะซุก สภาพไม่ไม่เหมือนก่อนเลย <laughs> เขาดูแลไม่ทัน